สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการบ้านเดี่ยวค่ะ ในย่านของธัญบุรีปทุมธานีค่ะ ที่นี่เลยค่ะกับโครงการสินธานีแกรนด์วิลล์รังสิตคลองห้าค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นค่ะ ซึ่งใครอยากจะได้บ้านเดี่ยวนะคะ ในย่านของรังสิตคลองห้าหรือว่าธัญบุรีแห่งนี้นะคะ ตามโบมาชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ โดยรอบภายในโครงการนี้น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าถนนเมนนะคะ เป็นถนนที่ค่อนข้างกว้าง รถสวนได้อย่างสะดวกค่ะ มีระบบกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ทั่วทั้งโครงการ ระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ด และมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ และที่สำคัญเลยโครงการนี้มีทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ มีสนามเด็กเล่น และก็ยังมีคลับเฮาส์อีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ บริเวณโดยรอบค่ะสำหรับโครงการนี้จะอยู่ใจกลางชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ Big C และ Tesco Lotus อยู่ใกล้กับสถานพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษา อย่างเช่น มหาวิทยาลัยนะคะ เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอีกด้วยค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบ้านที่โบจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับสี่สามศูนย์ ค่ะ อยู่ภายในซอย สามสิบเอ็ด ของโครงการนะคะ ตั้งอยู่ที่รังสิตคลองห้าธัญบุรีปทุมธานีค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเราก็เดินเข้ามาด้านในของตัวบ้านแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นนะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และ สอง ที่จอดรถนะคะสำหรับพื้นที่บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร เป็นบ้านหัวมุมนะคะ ที่อยู่ต้นซอยพอดีค่ะ พื้นที่บ้านก็จะกว้าง แล้วก็มีบริเวณโดยรอบที่คุณสามารถจัดแต่งเป็นสวนได้อีกด้วย ส่วนด้านในที่โบพามาชมกันค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะห้องโถงตรงนี้คุณสามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์เป็นมุมนั่งเล่นไว้รับชมทีวีก็ได้ ถัดมาค่ะบริเวณด้านในตัวบ้านคุณสามารถนะคะวางโต๊ะรับประทานอาหาร ไว้สำหรับทานอาหารพร้อมกันในครอบครัวก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำและอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นห้องครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นห้องซักล้าง หรือบ้านไหนครอบครัวไหนที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องแรกที่โบพามาชมกันบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ห้องนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีผู้สูงอายุภายในครอบครัว หรือว่านะคะใครอยากจะทำห้องนี้เป็นห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าห้องค่อนข้างกว้างนะคะ และก็อยู่บริเวณด้านในตัวบ้านสะดวกสบายอีกด้วย พร้อมกับมีหน้าต่างขนาดใหญ่สามารถรับลมธรรมชาติบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และห้องนี้ค่ะจะอยู่ด้านในสุดของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้จะเชื่อมต่อกับประตูนะคะ ที่เป็นในส่วนของห้องครัว ห้องนี้คุณสามารถทำเป็นห้องครัวก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นห้องซักรีดนะคะ หรือว่าเป็นห้องเตรียมอาหารก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะคะ เชื่อมต่อกับบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน รับลมธรรมชาติได้ค่ะ และมีอีกหนึ่งประตูนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อไปบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ และก็สามารถทำเป็นครัวเป็นห้องซักล้างบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ค่ะ ไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ เดินขึ้นมาชั้นสองของตัวบ้านนะคะ จะมีอีกสามห้องนอนค่ะ และเดินขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่บริเวณชั้นสองตรงนี้ค่ะ ซึ่งเรามีการติดวอลเปเปอร์ให้อย่างเรียบร้อยเลย มุมนี้นะคะโบแนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นห้องพระนะคะ ซึ่งเป็นห้องโถงที่เปิดกว้างแบบนี้ และคุณสามารถนะคะทำเป็นหิ้งพระในบริเวณนี้ก็สวยงามอีกด้วยค่ะ ชั้นสองของตัวบ้านค่ะจะมีอีกสามห้องนอนด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเลยที่โบพามาชมกันนะคะ ห้องนอนนี้ค่ะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่หรือว่าห้อง Master Bedroom จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนนี้วางเตียงขนาดหกฟุตได้แบบเหลือๆนะคะคุณผู้ชม และก็สามารถนะคะ built-in เฟอร์นิเจอร์ได้ค่ะ และที่สำคัญห้องนี้นะคะที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน จะติดกับระเบียงของห้องค่ะ คุณสามารถเปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดประตูบานใหญ่ๆออกไปรับลมธรรมชาติได้ และก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งในห้องน้ำนี้ค่ะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีอ่างอาบน้ำและมีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งค่ะ ส่วนห้องนอนห้องที่สองค่ะที่เราพามาชมกันนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ถ้าคุณมีน้องๆหนูๆนะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับลูกหรือว่าน้องๆหนูๆได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าห้องทำงานเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สามที่โบพามาชมกันนะคะ ห้องนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษนิดนึงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะมีหน้าต่างหลายบานด้วยกันค่ะ ซึ่งคุณสามารถรับลมนะคะ บริเวณด้านข้างของตัวบ้าน หรือว่าจะเป็นด้านหลังของตัวบ้านก็ได้ค่ะ และก็ห้องนี้เหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนของน้องๆหนูๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าได้บรรยากาศเหมือนห้องใต้หลังคาสมัยเด็กเลยค่ะ ค่ะสำหรับชั้นสองนะคะก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะคะ อยู่บริเวณชั้นสองตรงนี้ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้ง และที่โบชอบมากเลยห้องน้ำชั้นสองตรงนี้ ห้องน้ำกว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสินธานี แกรนด์วิลล์ รังสิต คลอง ห้า เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับตรงไปทางถนนรังสิต-นครนายกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วกลับรถเพื่อข้ามสะพานข้ามคลอง จากนั้นเลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการที่โบพาไปชมกันวันนี้ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กับโครงการสินธานีแกรนด์วิวรังสิตคลอง ห้า ค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่นะคะ สอง ชั้นด้วยกันค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ ที่เหมาะสำหรับทุกครอบครัวแบบนี้ ติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วโบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ